สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้าง SmartArt นะครับ โดยการดึงข้อมูลจากเซลล์มาแสดงนะครับ อัตโนมัตินะครับ ในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับอ่าอย่างผมมีตัวอย่างนี้นะครับ เป็นรายการแล้วก็จำนวนนะครับ โดยที่ผมอยากเอา SmartArt มาสร้างนะเพื่อจะเพิ่มสีสันแล้วก็ความสวยงามให้กับ การ present งานนะครับ ก่อนอื่นผมมาที่แทรกก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาเลือก SmartArt นะ อพอเลือกเสร็จเราก็มาเลือกรูปแบบว่าเราจะแบบไหนนะครับผมอยากได้แบบนี้แล้วกัน เป็นหัวข้อแล้วก็มี choice ว่าข้อมูลผมมีแค่สองคอลัมน์นะครับ คราวนี้วิธีจะเอาข้อความมาใส่ในพวกนี้นะครับ ให้เรา Copy ไปลากดำตรงที่เราจะเอานะครับ ผมลากดำสี่บรรทัดนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl C นะครับ Copy แล้วก็มาคลิกตรงข้อความ ให้เรามาเลือกตรงขาวๆด้านขวานี่นะครับไอ้ด้านซ้ายนี่นะครับ คลิกไปครั้งหนึ่งนะ แล้วให้เรากด Ctrl V ก็คือวางนะครับ วางข้อความปุ๊บ อาจะสังเกตว่ามันจะได้ข้อความที่เราก๊อปมาแล้วนะครับ ส่วนบรรทัดอื่นเราไม่ใช้นะครับ เราก็เอาเมาส์คลิกแล้วก็กด delete ออกเลยนะครับ กดลบไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ ลบไปหมด โอเค หลังจากได้นี้ คราวนี้พอเราได้รูปแบบนี้ครบแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะมากรอกข้อมูล ให้มันดึงจำนวนมาอัตโนมัติมาที่ช่องพวกนี้ที่เราต้องการนะครับ ก่อนที่มันจะทำให้ดึงได้นั้นนะครับ เราต้องมาที่ แถบเมนู Design นี่ก่อนนะครับ Design Smart Card ตัวนี้นะ พอมาที่ Design เสร็จนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ แปลงเป็นรูปร่างนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ไปเนี่ยมันจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับ ให้เราชัวร์ก่อนว่าเราต้องการจะรูปร่างแบบนี้จริงๆนะ พอได้แล้วเราก็กดแปลงเป็นรูปร่างปุ๊บ มันจะได้แบบนี้นะครับ คราวนี้ให้เราคลิก ตรงพื้นที่ที่เราจะเอาตัวเลขมาเติมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ให้เราใส่สูตรเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเท่ากับ ปากกาก็จะเท่ากับค่านี้นะครับ และกด enter จะได้หนึ่งช่องแล้วนะครับ ต่อไปดินสอ ก็จะเท่ากับค่านี้ enter นะครับ อันดินสอไหม ดินสอ ไม่เท่ากับค่านี้ enter ยางลบ เท่ากับ บี สาม enter ไม้บรรทัด เท่ากับ บี ห้า enter กดไม่ติดนะ กับ วี ห้า Enter โอเค อ่าสังเกตว่าได้จำนวนแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาจัดรูปแบบให้สวยงามนะครับ ก็คือตรงไหนเราอยากให้เป็นอะไรนะครับแล้วก็คลิกได้นะครับ กด Ctrl แช่แล้วก็คลิกคลิกนะครับจะเลือกอย่างนี้ผมอยากจัดรูปแบบ มีเงานะ โอเคสีเหลือง แล้วก็จัดรูปแบบได้ตามที่ต้องการเลยครับจะเอาอะไรสีอะไรเอฟเฟกต์มีเงาอะไรยังไงเงี้ยได้หมดเลยนะครับ อาจจะสังเกตว่าเราได้แล้วนะครับ รูปร่างของเราที่เรา อะไรไว้ เราก็เลื่อนได้ คราวนี้สมมติว่าค่ามันเปลี่ยนไปนะครับอย่างดินสอสองผมเปลี่ยนเป็นสามเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าในนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ จะสังเกตว่ามันจะเปลี่ยนไปด้วยนะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการสร้าง SmartArt นะครับ โดยการดึงข้อมูลจากเซลล์มานะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ